สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ forward port แปดสี่สี่สี่ ของค่าย TOT นะครับผม ซึ่งทาง TOT เนี่ยเขาใช้โมเด็มเราเตอร์ยี่ห้อ แซด ที อี นะครับในการนำอินเทอร์เน็ตจากสายภายนอกครับผมเข้ามาข้างในแล้วแปลงสัญญาณเข้าสาย LAN เราครับผมไปที่เราเตอร์อีกทีหนึ่ง ซึ่ง เดี๋ยวผมจะพยายามอธิบายอย่างละเอียดนะครับผมว่าบางท่านเนี่ยทำไมถึง forward แปดสี่สี่สี่ ผ่านบางคนไม่ผ่าน ผมจะพยายามอธิบายให้ละเอียดที่สุดนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะเรียกเราเตอร์ตัวนี้ว่าเราเตอร์ตัวที่หนึ่งนะครับผม เพราะว่าผมมีเราเตอร์อยู่สองตัวนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูเราเตอร์อีกตัวหนึ่งกันครับ ทีนี้เรามาดูเราเตอร์ตัวที่สองกันครับซึ่งเดี๋ยวผมจะสาธิตการตั้งค่าเราเตอร์ตัวที่สองก่อนนะครับผมอย่าเพิ่งตกใจนะครับทำไมผมมีเราเตอร์อยู่สองตัวพอดีอันนี้เดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการตั้งค่าเราเตอร์ให้ดูนะครับผมพอดีอันนี้ยังใช้งานอยู่นะครับผม แต่การตั้งค่าทุกอย่างเหมือนกันทุกประการนะครับผม จะเทียบให้ดูเลยว่าอันนี้เป็นยี่ห้อเดียวกันเป็นยี่ห้อของ ที พี Link นะครับผมตัวนี้ของผมเป็นรุ่น เอ เอ็กซ์ สิบ นะครับผมแล้วก็ตัวนี้ผมเพิ่งไปเปลี่ยนมาใหม่ เป็น ที พี Link อี เอ็กซ์ ยี่สิบห้า นะครับผมเป็นรุ่นใหม่กว่า โอเคครับก่อนอื่นเลยเนี่ยเราต้อง รู้ก่อนว่าถ้าต้องการที่จะ forward port แปดสี่สี่สี่ ผ่านนะครับผมเราเตอร์ตัวที่สองจะต้องอยู่ใน วงแลนเดียวกันกับเราเตอร์ตัวที่หนึ่ง ตัว ที พี Link เนี่ย ค่า default จากโรงงานเนี่ยครับมันจะเป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดศูนย์จุดหนึ่ง แต่ถ้าเป็นของ TOT ตัว แซด ที อี ข้างบนที่ให้ดูครับผมตัวนั้น ค่าโรงงานของเขาคือ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง จะเห็นได้ว่า ทั้งสองตัวเนี่ยค่า default ไม่เหมือนกันหมายความว่า ถ้าเราเอา LAN เสียบ WAN อ่ะอธิบายก่อน LAN LAN กับ WAN บางคนเดี๋ยวไม่เข้าใจ จะเห็นพอร์ตสีส้มนะครับผมพอร์ตสีส้มสี่พอร์ตตรงนี้เขาเรียกว่าพอร์ต LAN ครับ ส่วนพอร์ตสีฟ้าอยู่พอร์ตเดียวตรงนี้เขาเรียกว่าพอร์ต WAN นะครับผม พอร์ต WAN คืออะไรพอร์ต WAN คือพอร์ตที่รับอินเทอร์เน็ตเข้ามาจาก ที่อื่นเข้ามาเสียบนะครับผม ให้ตัวนี้เป็นวงแลนวงอื่นนะครับผมถ้าเราเอาอินเทอร์เน็ตจาก เส้นอื่นนะครับมาเสียบพอร์ตที่เป็นสีฟ้าหรือพอร์ต WAN ปุ๊บเนี่ย เราเตอร์ตัวนี้จะเป็น วงอื่นทันทีครับอาทิเช่น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปด จุดสองจุด เอ็กซ์ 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 อะไรก็ว่ากันไป ซึ่ง การเสียบพอร์ต WAN ทุกครั้งเนี่ยครับผม มันจะเป็นการสั่งให้ตัวเราเตอร์เนี่ย สร้างวงแลนขึ้นมาใหม่อีกวงหนึ่ง มันจะคนละวงแล้วครับผม วิธีนี้มันจะไม่สามารถที่จะ ทำพอร์ต ทำ forward port ผ่านได้ คือผมติดปัญหาเรื่องนี้มา เยอะอยู่พอสมควรครับ จนผมแก้ปัญหาได้ครับ วิธีแก้ปัญหาใหญ่ๆเลยก็คือเราจะต้องให้เราเตอร์ตัวที่หนึ่งกับเราเตอร์ตัวที่สองเนี่ยอยู่ในวงแลนเดียวกันก่อน ไม่อย่างนั้นมันทำไม่ได้ครับผม วิธีการเซตค่าทำยังไง ก่อนอื่นเลยนะครับผมให้เอาสายแลนเสียบจากคอมพิวเตอร์มาที่ เราเตอร์ตัวที่เราต้องการเซตค่า ให้เอา เอ่อ สายแลนที่เราเสียบกับคอมไว้แล้วนะครับผมมาเสียบเข้า ในพอร์ตแลนนะครับ เสียบแบบนี้ อย่าไปเสียบช่องสีฟ้านะครับผม ที่เราต้องเสียบเข้ากับ พอร์ตแลนแบบนี้เพราะว่าเรากำลังบอกว่า ให้ตัวเนี้ย เป็น เป็นเครือข่ายแม่ เข้าใจปะครับ ตัวนี้ให้ให้ตัวเนี้ยเป็นเครือข่ายแม่ แล้วเรากำลังเสียบเข้าไปเหมือนเป็นเครือข่ายลูกอะครับผม เสียบเข้าไปอยู่ เราทำแบบนี้เพื่อเข้าไปเซตค่าในเราเตอร์ตัวนี้ครับ ถ้าไม่ทำแบบนี้เนี่ย เราจะไม่สามารถแก้ไข ไอ พี address ที่เขาตั้งค่าโรงงานมาได้ นั่นก็คือ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดศูนย์จุดหนึ่ง เราจะไม่สามารถแก้ไขได้ ผมเคยลองแล้วครับผม แล้วมันทำไม่ได้ครับ วิธีการก็คือเราต้องทำแบบนี้ครับ เอาสายแลนเสียบ จากคอมพิวเตอร์มาเสียบที่พอร์ตแลนนะครับผม เราถึงจะเข้าไปตั้งค่าได้ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะว่าเครือข่าย ที่เราเข้ามาเนี่ยคืออะไร ต้องดูก่อนว่าค่า default ของ ที พี Link เนี่ยคือ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดศูนย์จุดหนึ่ง บางคนไม่รู้ แนะนำว่าให้พลิกหลังเครื่องครับ แล้วเข้ามาดูตรงสติกเกอร์ด้านหลัง อย่างของ ตัว ที พี Link เองเนี่ยครับผม เขาไม่ได้พูดว่าเป็น ไอ พี address อะไร แต่เขาบอกเป็นเว็บไซต์แทนก็คือ ที พี Link บอกเป็นเว็บไซต์แทนก็คือ ที พี link wifi dot net นะครับผม เข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะค้นหาตัว ไอ พี หลักของตัวเราเตอร์ตัวนี้เอง แล้วก็เข้าไปเซต เข้าไปในตั้งค่าของตัวเราเตอร์เองครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเข้าไปดูการตั้งค่าในคอมพิวเตอร์กันครับ
โอเคครับ ทีนี้เรามาดูวิธีการตั้งค่าเราเตอร์ที่สองกันก่อนนะครับผม ถ้าเราเริ่มต้นเลยแล้วเราไม่รู้เลยว่าตอนนี้เรา ได้รับ ไอ พี address หรือ gateway เริ่มต้นอะไรนะครับผม เราสามารถเช็คง่ายๆโดยการเข้าไปตรงนี้ครับผม ตรงอินเทอร์เน็ตฝั่งนี้นะครับ ให้คลิกขวา คลิกว่าการตั้งค่าเปิดเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะครับ เข้าไปที่ศูนย์เครือข่ายและการใช้ร่วมกันนะครับผม กดคลิกตรงคำว่าอินเทอร์เน็ตครับ กดคลิกตรงคำว่ารายละเอียดนะครับผม เราจะเห็นได้ว่า gateway เริ่มต้นที่ทางเราเตอร์ตัวที่สองของผมที่จะเซตค่าณตอนนี้มันให้มา หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดศูนย์จุดหนึ่ง จะเห็นได้ว่ามันเริ่มจากจุดศูนย์จุดหนึ่งนะครับผม เนี่ยครับ ตรงนี้คือประเด็นหลักเลยว่าทำไมคนบางกลุ่ม ถึงไม่สามารถที่จะตั้งค่า forward port แปดสี่สี่สี่ ได้ เนื่องจากว่ามันอยู่กันคนละวงแลนนั่นเองครับผม ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้น แล้วหาวิธีแก้อยู่นานครับ <laughs> ตัว TOT ที่เขาให้เรามาตั้งแต่เดิมเลยครับผม มันเป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง จะเห็นได้ว่ามันอยู่กันคนละวงละ พออยู่กันคนละวงเนี่ยมันหากันไม่เจอครับผม พอมันหากันไม่เจอมันทำให้ว่ามัน forward port ไม่ผ่านสักที ตั้งค่า fix ไอ พี ก็แล้ว forward port ตรงก็แล้วก็ทำอะไรไม่ได้ แต่เราลืมดูไปว่า วงแลนอยู่กันคนละวงกันครับ พออยู่กันคนละวงทำให้ไม่สามารถที่จะมองเห็นหรือ forward ออกไปข้างนอกได้นั่นเองครับผม ทีนี้เราเห็นว่า gateway เริ่มต้นเรา หนึ่งเก้าสองจุดหกแปดจุดศูนย์จุดหนึ่ง เรารู้อยู่แล้วว่าตัว ที พี Link เนี่ย ไอ พี address ที่ตั้งค่ามาจากโรงงานเนี่ยเป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดศูนย์จุดหนึ่ง ต้องบอกก่อนว่ายังจำได้ใช่ไหมครับว่าผมให้เสียบพอร์ต LAN จากคอมพิวเตอร์เนี่ยไปเสียบข้างหลังเราเตอร์ตัวที่สองเป็นพอร์ต LAN นะครับ อย่าไปเสียบพอร์ต WAN นะครับ เพราะเพราะว่าถ้าไปเสียบพอร์ต WAN แล้วเนี่ย พอ enter ปุ๊บเนี่ยมันจะมองไม่เห็นครับ ทีนี้จะเห็นได้ว่าผมพิมพ์ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งแปดจุดศูนย์จุดหนึ่ง แล้วเนี่ย มันเข้ามาในเราเตอร์ตัวนี้ได้ ทั้งๆที่ไม่มีอินเทอร์เน็ตนะครับผม เราแค่เข้ามาในเราเตอร์เฉยๆ ผมได้รีเซ็ตเป็นค่าโรงงานเริ่มต้นไปแล้วนะครับผม เพื่อสาธิตให้ดูนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ให้เรามาตั้งค่าตัวเราเตอร์กันก่อนนะครับผม เพราะว่าอันนี้เราเตอร์ตัวที่สองของผมได้รีเซ็ตเป็นค่าโรงงานไปเรียบร้อยแล้วครับ
หลังจากที่เราตั้งค่าเรียบร้อยแล้วนะครับผม อันนี้มันให้เลือก time zone ก็ ตั้งค่าตามปกติเลยครับ ของประเทศไทยของเราก็จะ Bangkok บวก ศูนย์เจ็ด นะครับผม ตรงนี้มันก็จะบอกว่าให้เสียบ โมเด็มเนี่ย ตอนนี้ครับผม ของเราที่ผมบอกว่าตอนนี้ โมเด็มของทาง TOT เนี่ยมันเป็น เร้าเตอร์ตัวที่หนึ่งนะครับ ตอนนี้เรากำลังเซตตัวเร้าเตอร์ตัวที่สองตัวนี้อยู่นะครับผม ประมาณนั้นครับ เรากำลังจะทำให้เร้าเตอร์ตัวที่หนึ่งกับเร้าเตอร์ตัวที่สองอยู่ในวงแลนเดียวกันนะครับ โอเค เราข้ามตรงนี้ไป ทีนี้นะครับผม ให้เรามาเข้าในเมนูในส่วนของ Advanced ครับ แล้วเข้ามาในส่วนของ Network LAN เราจะเห็นได้ว่าค่า default ของมันคือ หนึ่งเก้าสองจุดหกแปดจุดศูนย์จุดหนึ่ง นี่คือ ไอ พี address ที่เข้ามาใน ที พี Link ของเรานะครับผม ถ้าเราเอาสายอินเทอร์เน็ตนะครับผมจากเราเตอร์ตัวที่หนึ่งเนี่ยมาเสียบกับเราเตอร์ตัวที่สองเลยเนี่ยครับผม โดยเสียบไปที่ WAN แล้วเราค่อยเอา สายนี้ สาย LAN จาก คอมพิวเตอร์ไปเสียบที่เราเตอร์ตัวที่สองในพอร์ต LAN นะครับผม มันจะไม่สามารถแก้ไขตรงส่วนของ ไอ พี address นี้ได้มันจะไม่ยอม นะครับ ผมเคยลองแล้วไม่ต่อแก้ปัญหาอยู่นานเหมือนกันว่าทำไมมันถึงไม่สามารถแก้ ไอ พี address ที่เข้าไปได้ ณ ตรงนี้ผมสามารถที่จะแก้ไขได้แล้ว นะครับ ไอตัวเราเตอร์ตัวที่หนึ่งของเราเนี่ยมันเริ่มจาก จุดหนึ่งใช่ไหมครับผม ข้างหลังเนี่ย ก็อะไรก็ได้ของผมขอตั้งเป็นตัวสุดท้ายนะครับ เป็น สองห้าสี่ เอ่อ ตัว ไอ พี address ตัว เลขแรกกับเลขสุดท้ายจะใช้ไม่ได้นะครับผม ก็คือจุดหนึ่งจุดหนึ่งกับจุด สองห้าห้านะครับผม อ่า ทีนี้ผมขอตั้งเป็น จุดหนึ่งจุดสองห้าสี่นะครับ กด save ทีนี้มันบอกว่ายืนยันไหมโอเคไป เราจะเห็นได้ว่าเราสามารถทำการ ตั้งค่าได้ มันยอมให้เปลี่ยน นะครับผม ทีนี้มันให้ใส่ที่เราเคยตั้งค่าเข้าไป โอเคครับ เราเข้าไปดูใน Advanced เข้าไปดูใน LAN เราจะเห็นว่าเปลี่ยนแล้ว ทีนี้ เรามาดูว่ามันเปลี่ยนไปจริงๆไหม ผมออกหน้านี้ปิดไปเลยนะครับผม อ่ะ ผมใส่เข้าไป หนึ่งเก้าสองจุดหกแปดจุดหนึ่งจุดสองห้าสี่ ดูซิว่ามันจะสามารถเข้าไปในเราเตอร์ได้ไหม เห็นไหมครับ เข้าได้ เข้าได้ปกติเลยครับผม
เห็นไหมครับ เรายังสามารถเข้ามาได้ เราจะเห็นได้ว่าเราเข้ามาในหน้าการตั้งค่าได้ตามปกติเลยนะครับผม เข้าไปดูใน LAN ครับ ไอ พี address ของเรา หนึ่งเก้าสองจุดแปดจุดหนึ่งจุดสองห้าสี่ เราสามารถเข้าได้เหมือนกันนะครับผม ซึ่งที่ผมทำแบบนี้เพื่อต้องการให้เราเตอร์ตัวที่สองเนี่ยเป็น hub ครับ มันเหมือนคล้ายๆเครือข่ายลูกของตัวเราเตอร์ตัวที่หนึ่งนั่นเองครับผม ข้อดีคืออะไร ข้อดีก็คือเราสามารถที่จะรู้ได้ทั้งหมดเลยว่าตอนนี้ ถ้าเราเข้าไปในเราเตอร์ตัวที่หนึ่งเรารู้ได้เลยว่ามีสายแลนเสียบอยู่กี่สาย แต่ละสายวิ่งไปทาง ไอ พี address อะไรบ้าง เราสามารถที่จะบล็อกได้ถ้าตัวเราเตอร์ตัวที่หนึ่งมีความสามารถนะครับผม เราสามารถที่จะบล็อกได้ปิดกั้นได้ อะไรอย่างเงี้ยครับ เราสามารถทำได้ทั้งหมดเลยโดยที่เข้าไปที่เราเตอร์ตัวเดียว นี่คือข้อดีของการอยู่ในวงแลนเดียวกันนะครับผม ถ้าเราไม่ทำแบบนี้ครับผม ถ้าเราไม่ fix นะครับว่าเราไม่ตั้งว่าเป็นพอร์ตอะไรเนี่ยครับ เดิมๆของมันเนี่ยเป็น หนึ่งเก้าสองจุดหกแปดจุดศูนย์ จุด เอ็กซ์ เอ็กซ์ จุดหนึ่ง อย่างเงี้ยครับผม ซึ่งถ้าเราไปปิดค่า ดี เอช ซี พี มันไปก่อนแล้วกด save ไปเนี่ย แล้วเราเอาอินเทอร์เน็ตจากเราเตอร์ตัวที่หนึ่งเสียบพอร์ต WAN LAN ชน WAN เราเตอร์ตัวที่สองเราจะไม่สามารถเข้ามาเซตค่าในตัวเราเตอร์ตัวที่สองได้แล้วครับผม เนื่องจากว่ามันอยู่กันคนละวงแลน มันอยู่กันคนละวงแลน เพราะว่าพื้นฐานตอนแรกของมันมันเป็นจุดศูนย์จุดหนึ่งนะครับผม แล้วเรารับเน็ตมาเนี่ย ค่าที่เราได้จากเราเตอร์ตัวที่หนึ่งมันเป็น หนึ่งเก้าสองจุดหกหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะครับผม ซึ่งเราเตอร์ตัวที่สองเป็นจุดศูนย์จุดหนึ่ง ถ้าเราทำแบบนี้เราจะไม่สามารถเข้ามาในการตั้งค่าได้ ถ้าเราไปปิด ดี เอช ซี พี ไปแล้วนะครับ ปิดทำไม ที่เราจำเป็นที่จะต้องปิด ดี เอช ซี พี เนื่องจากว่าไม่ให้ตัวเราเตอร์ตัวที่สองเป็นตัวจ่าย ไอ พี ครับ ไม่ให้เราเตอร์ตัวที่สองเป็นตัวจ่าย ไอ พี address เพราะว่าเราต้องการให้ตัวเราเตอร์ตัวที่หนึ่งนั้นน่ะเป็นตัวจ่าย ไอ พี address ตัวเดียวเท่านั้นนะครับผม ถ้าเราไม่ปิดเนี่ยมันจะทำให้ ไอ พี address มันชนกันได้ครับ หลังจากที่เราตั้งค่าจุดหนึ่งจุดสองห้าสี่แล้วเนี่ยอย่าลืมเข้าไปปิด ดี เอช ซี พี แล้วนะครับ ถึงแม้ว่าเราปิดแล้วเรายังสามารถเข้ามาในหน้าตั้งค่าได้โดยเข้ามาตามที่ ไอ พี address ที่เราตั้งเอาไว้นะครับผม อย่าลืมว่า สาม หลักข้างต้นเนี่ยจะต้องเหมือนกันกับตัวเราเตอร์ตัวที่หนึ่งนะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยจะอะไรก็ได้ครับ แล้วแต่เลขที่เราชอบตั้งแต่ สอง ตั้งแต่จุดสองจนไปถึงจุดสองห้าสี่ ขึ้นอยู่กับเราตั้งครับผม
หลังจากที่เราทำการตั้งค่าเราเตอร์ตัวที่หนึ่งให้อยู่ในวงแลนเดียวกันกับเราเตอร์ตัวที่สองแล้วนะครับผม ให้เราทำการนำ แลนชนแลนนะครับผม ของเราเตอร์ตัวที่หนึ่งและเราเตอร์ตัวที่สอง สายเส้นสีดำนี้เป็นสายที่ต่อจากเราเตอร์ตัวที่หนึ่งมานะครับ เข้าในพอร์ตแลนอ่ะเดี๋ยวมาดูด้านหลังเราเตอร์ครับ จะเห็นได้ว่าผมเอาพอร์ตสายแลนเส้นสีดำนะครับผมที่ต่อจากเราเตอร์ตัวที่หนึ่งนะมาไปเสียบพอร์ตแลนที่มันเป็นมีสี่พอร์ตสีส้มอยู่ครับผมเราไปเสียบไว้ที่พอร์ตแลนเนื่องจากว่าให้เราเตอร์ตัวนี้ทำหน้าที่เป็น hub แทนครับ เป็น hub ได้ปล่อย WiFi ก็ได้นะครับผมหลังจากที่เราทำการเสียบไปที่เราเตอร์ตัวที่สองเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปดูการ forward port แล้วก็เช็คดูว่าเรา forward port ออกไหม ไปดูกันเลยครับ
หลังจากที่เราตั้งค่าเราเตอร์ตัวที่สองเนี่ยเป็นวงแลนเดียวกันกับเราเตอร์ตัวที่หนึ่งแล้วนะครับผม อย่าลืมเข้ามาปิด ดี เอช ซี พี ด้วยนะครับผม ต้องปิดทิ้งด้วยนะครับ ไม่อย่างนั้นเวลามันจ่าย ไอ พี เนี่ยมันอาจจะชนกันได้และไม่สามารถเล่นอินเทอร์เน็ตได้นั่นเองครับ เราจะต้องปิด ดี เอช ซี พี ทิ้ง ถ้าเราไม่ตั้ง ไอ พี address ไว้ก่อนนะครับผม เวลาเราปิด ดี เอช ซี พี ทิ้งเนี่ย เราจะไม่สามารถเข้ามาในหน้าการตั้งค่าเราเตอร์ตัวที่สองได้นะครับผม มันจะเพิ่มความยุ่งยากขึ้นมาโดยการอาทิเช่น โดยการที่เราจะต้องไปหลอกตั้งค่าในคอมพิวเตอร์เราว่าเป็นในวงแลนเดียวกันกับเราเตอร์แล้ว อาทิเช่นเราเข้าไปตั้งตรงนี้ครับ เหมือนเดิมครับ การตั้งค่าเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ร่วมกันอินเทอร์เน็ต คุณสมบัติ ก็ไปที่ ไอ พี วี สี่ ซึ่งคุณสมบัติ ซึ่งเราจะต้องมาหลอก เหมือนเราหลอกอะครับผม หลอกเอ่อตัวคอมว่า เฮ้ย เราอยู่ในวงแลนเดียวกับนายแล้วนะ อ่า มันถึงจะให้เข้าไปในตัวตัวเราเตอร์ตัวที่สองนั่นเองครับ ถ้าเราเผลอไม่ได้ตั้งค่าไว้ตอนแรกเริ่มนะครับ แต่ซึ่งที่ผมอธิบายมาทั้งหมดนี้นะครับผม ผมได้ให้ตั้งอยู่ในวงแลนเดียวกันแล้ว เซตค่า fix ตัวเราเตอร์ที่เราจะเข้าไปแล้ว มันก็จะไม่มีปัญหาทางเรื่องนี้แล้วนะครับ ก็ไม่ต้องไปกังวล ไม่ต้องเป็นกังวลไปนะครับผม เนี่ยครับผมให้ ตั้งตั้งแต่ สาม หลักเนี่ยหนึ่งเก้าสองจุดหกแปดจุดหนึ่งจุด อะไรก็ได้ ตั้งแต่จุดสองจนถึงจุดสองห้าสี่นะครับผมจะตั้งเป็นอะไรก็ได้นะครับ แต่ขอให้ สาม ตัวหน้าตรงนี้ให้เหมือนกันกับ เราเตอร์ตัวที่ หนึ่ง นะครับผมเพื่อจะได้อยู่ในวงเดียวกัน แล้วก็ปิด ดี เอช ซี พี แล้วก็กด save ไปครับผม ทีนี้โอเค ปิดให้หมด เราจะเห็นได้ว่า เราเตอร์ตัวที่ หนึ่ง ของเราก็คือ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง ของเราคืออันนี้ครับผม username password ของเราคืออะไรก็ใส่ไป ทีนี้เราจะมาดูว่าการ forward port แปดสี่สี่สี่ forward ยังไง เราเข้ามาที่แอปพลิเคชันครับ เข้าไปตรงส่วนของ port forwarding นะครับผม อ่า เราจะเห็นการตั้งค่า อันนี้ผมเคยตั้งไว้ก่อนหน้านี้แล้ว จะเห็นว่าให้ทำการติ๊ก enable ไว้นะครับผม name ก็ตั้ง ชื่ออะไรก็ได้ครับ protocol ที ซี พี and ยู ดี พี นะครับผม WAN host start ไอ พี ทั้งสองช่องนี้ไม่ต้องใส่ครับ ตรงนี้มีให้เลือกอันเดียวครับผม ไอ พี วี สี่ เราต้องการ ที่จะ forward port แปดสี่สี่สี่ ถูกต้องใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องตั้ง WAN start port แปดสี่สี่สี่ WAN end port แปดสี่สี่สี่ นะครับ LAN host start LAN host end port เนี่ย แปดสี่สี่สี่ เช่นเดียวกัน เราจะรู้ว่า LAN port ไอ พี address ของเราเป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งแปดจุดหนึ่งจุดสอง ได้อย่างไร ให้เราเข้าไปดูในส่วนของ Network นะครับ ไปส่วนของ LAN ครับผม ทีนี้เรามาดู host name ตรงเนี้ยขึ้นอยู่กับเพื่อนๆแล้วว่า คอมพิวเตอร์ของเราชื่ออะไรที่เราตั้งเอาไว้นะครับผม ให้เราหาครับ ให้เราหาว่า ตัว คอมพิวเตอร์ที่เราตั้งค่าให้มันวิ่งเข้ามาหาคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยครับ คอมของเราเนี่ยเครื่องไหนกันแน่ ของผมเครื่องนี้ครับ ผมตั้งชื่อไว้ประมาณนี้เอาไว้ เราจะเห็นได้ว่า ไอ พี address ของเครื่องคอมพิวเตอร์ของผมในวงแลนของผมเนี่ยคือ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งแปดจุดหนึ่งจุดสอง พอเรารู้อย่างนี้ปุ๊บ ให้เรากลับไปที่แอปพลิเคชัน Port Forwarding แล้วเข้าไปใส่ค่า LAN host ไอ พี address ของเรานะครับผม เสร็จแล้วก็ โอเคไปได้เลยครับ เพียงเท่านี้ครับผม มันก็จะ forward port แปดสี่สี่สี่ มาให้เรา นะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องไป fix ไอ พี ที่ เครื่องก็ได้ครับผม ไม่จำเป็นที่ต้องไป fix ในเราเตอร์ว่า เอ้ย คอมพิวเตอร์เครื่องนี้จะต้องเป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งแปดจุดหนึ่งจุดสอง นะ ไม่ต้องแก้ไขเป็นค่าอื่น เอาจริงๆ ไม่จำเป็นต้องไป fix ก็ได้ครับผม เนื่องจากว่า เรา สั่งให้ตัว forward port ของเราเนี่ย มาที่เครื่องคอมของเราเป็นจุดหนึ่งจุดสองอยู่แล้ว เราเตอร์มันรู้ครับว่า เครื่องคอมเครื่องนี้ จะต้อง forward port เป็นแปด forward port ให้เครื่องคอมเครื่องนี้เป็น แปดสี่สี่สี่ นะ เพราะฉะนั้นเครื่องคอมของเราเนี่ยมันก็จะยังคงเป็น หนึ่ง หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดสอง อยู่แล้วครับ ไม่เปลี่ยน ยกเว้นแต่จะไป re reset history หรืออะไรอันนี้ผมก็ไม่มั่นใจว่ามันจะเปลี่ยนแปลงไหม แต่ที่แน่ๆ มันจะยังจำครับ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ไป fix ไอ พี ก็ตาม มันก็จะไม่เปลี่ยนแปลง นะครับ เพราะว่าเราไป forward port นี้ไปที่ ไอ พี address นี้เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นมันจะไม่เปลี่ยนครับ โอเคนะครับ ทีนี้เราจะรู้ได้ยังไง ว่า forward port แปดสี่สี่สี่ ผ่านไหม
วิธีการเช็คว่าเรา forward port ได้แล้วหรือยังนะครับผมให้เราเข้าไปที่เว็บไซต์ you get signal นะครับผม แล้วให้เข้าไปที่เมนู port forwarding tester นะครับผม ตรง address ตรงนี้นะครับ เป็น address ที่ทางผู้ให้บริการเขาให้เรามานะครับผม ให้เรากรอก ตรง port number ตรงนี้ว่า แปดสี่สี่สี่ ครับ แล้วกดเช็คครับผม เมื่อเราทำทุกอย่างถูกต้องแล้ว มันจะขึ้นว่า port แปดสี่สี่สี่ is open on นะครับผม แล้วตามด้วย address ที่อยู่ ของเรานั่นเองครับ หมายความว่าเรา forward port ได้แล้วนั่นเองครับผม ถ้าใครมีข้อสงสัยอะไรสามารถสอบถามใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับผม ถ้าผมว่างยังไงแล้วจะเข้ามาตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ